จ้าวฝูตอนที่ แปดสิบเจ็ด เทศกาลหมื่นบุปผา เมื่ออูชิงเหนียงเห็นจ้าวฝูเดินออกจากงานไป เธอจึงยิ้มและพูดว่า อิงซี มันไม่มีทางใดให้เธอควบคุมจ้าวฝูแล้วหรอ หืม อิงซีรู้สึกประหลาดใจมากและถามว่า ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ อูชิงเหนียงมองเข้าไปในดวงตาของอิงซี แล้วรอยยิ้มที่โดดเด่นก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอ ขณะที่เธอพูดว่า เพราะว่าเขาเป็นคนที่ฉันหมายตาไว้แล้วนะสิ เอ๊ะ มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างเธอสองคนมาก่อนหรอ อิงซีได้ถามออกไป อืม มันก็เป็นอะไรบางอย่างเล็กน้อยน่ะ แต่ฉันก็สามารถมองเห็นศักยภาพของเขาได้ เขาใหญ่เกินไปสำหรับบ่อน้ำเล็กๆแห่งนี้ และเขาก็มีศักยภาพที่จะกลายเป็นมังกร ฉันมีความรู้สึกว่าทางโลกจะได้ยินชื่อของเขาในอนาคต อูชิงเหนียงตอบขณะยิ้มออกมาอย่างสงบ อืม จริงเหรอ ทำไมฉันไม่รู้สึกถึงแบบนั้นจากเขาเลยล่ะ อิงซีถามด้วยท่าทางแปลกๆบนใบหน้าของเธอ อูชิงเหนียงก็ตอบว่า เพราะเธอยังไม่สามารถมองทะลุเขาได้ สัญชาตญาณของฉันถูกต้องเสมอ ดังนั้นเรามารอดูวันนั้นกันเถอะ อิงซีก็รีบพยักหน้าเบาๆ จ้าวฝูนั้นไม่ทราบว่าหญิงสาวสองคนนี้ยังคงพูดถึงเรื่องเขาอยู่หรือไม่ ตอนนี้เขาอยากจะเป็นตัวตนที่ไม่มีใครสนใจ เพื่อที่เขาจะสามารถพัฒนาหมู่บ้านต้าฉินไปได้อย่างมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากกลับมาที่ห้องของตัวเองแล้ว จ้าวฝูก็ใช้ศิลาจุติสวรรค์เข้าสู่โลกจุติสวรรค์ต่อไป ในช่วงเวลานี้ทั้งสี่กลุ่มของหมู่บ้านต้าฉินได้กลับมา และนำเงินพร้อมอุปกรณ์จำนวนมากกลับมาด้วย พวกเขายังได้นำซากศพระดับ เอ สองตัวและซากศพระดับ เอ หนึ่งร้อยตัวกลับมา นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านอีกเก้าร้อยคน พร้อมกับศิลาเมืองระดับปกติสองอัน และศิลาสร้างเมืองระดับครามหนึ่งอัน ทั้งหมดนี้ทำให้จ้าวฝูดูมีความสุขเป็นอย่างมาก ทหารม้าอเนตแห่งราชาจำนวนสิบตน ได้รับทหารโครงกระดูก หนึ่งพัน ตัวหรือมากกว่านั้น แน่นอนว่าพวกมันไม่ได้มีพลังเทียบเท่าทหารโครงกระดูกภายในเส้นทาง แต่พวกมันก็แข็งแกร่งกว่าโครงกระดูกทั่วไป อาวุธที่พวกมันใช้ก็คือ อาวุธที่ใช้ในตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้จ้าวฝูควบคุมหมู่บ้าน สามสิบ แห่ง และประชากรทั้งหมดเป็นชาวบ้านมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ราย แม้จะมีชาวบ้านจำนวนมากอยู่ก็ตาม แต่เขาก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหาร เพราะพืชผลที่ปลูกไว้กินเวลาเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นที่จะเติบโตขึ้น พร้อมด้วยค่าสถานะพิเศษของหมู่บ้านต้าฉิน ทำให้ผลผลิตสูงกว่าปกติเป็นอย่างมาก เขตพื้นที่ของหมู่บ้านต้าฉิน มีพื้นที่ สามร้อย ตารางกิโลเมตร และทุกอย่างภายในพื้นที่นั้นได้รับสิทธิประโยชน์จากค่าสถานะพิเศษของหมู่บ้านต้าฉิน เช่นนั้นกับกลุ่มที่สำคัญที่สุด อาหารเป็นทรัพยากรที่พวกเขาขาดแคลนน้อยที่สุด จ้าวฝูไม่ได้ขยายกองกำลังของเขาต่อไป เนื่องจากว่าในตอนนี้มีทหารจำนวน ห้าพัน คนอยู่พอแล้ว การเพิ่มพลังให้กับทหารม้า undead แห่งราชา และกองทัพ undead สามพัน ตัวที่พวกเขามี ทหารของเขาก็จะเพียงพอแล้ว เนื่องจากจ้าวฝูเพิ่งได้รับแหวนแห่งราชา หมู่บ้านต้าฉินก็มีค่าประสบการณ์เพียง สองหมื่น แต้ม ซึ่งจ้าวฝูขาดเพียง สี่ร้อย แต้มเท่านั้น ที่จะเลื่อนไประดับต่อไป กลายเป็นบารอนระดับที่สอง อย่างไรก็ตาม การเลื่อนระดับจะทำได้เร็วขึ้น ด้วยค่าประสบการณ์ สี่ เท่า และคะแนนความสำเร็จ สอง เท่า ในขณะนี้ ไปฉานได้มารายงานว่า พวกเขาได้ค้นคว้าทักษะภาษาเรียบร้อยแล้ว และจ้าวฝูก็สนใจเป็นอย่างมาก ศิลาหินภาษา สามารถเรียนรู้ภาษาจีน ภาษาเอลฟ์ ภาษาออก ภาษาคนแคระ ภาษาโคโบ ภาษากอบบิน และภาษาโนม อืม จ้าวฝูจึงพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ เมื่อเห็นศิลาหินนี้ ตอนนี้เขามีศิลาหินแล้ว เขาสามารถเรียนภาษาได้โดยตรง และไม่จำเป็นต้องใช้ล่ามอีกต่อไปแล้ว ทุกคนที่ใช้ศิลาหินนี้จะสามารถเรียนรู้ภาษาเหล่านั้นได้เลย จ้าวฝูได้เรียนรู้ภาษาทั้งหมดที่มีอยู่ นอกเหนือจากภาษาจีน และสั่งให้ไปฉานเริ่มต้นค้นคว้าเรื่องช่องทางการ teleport ระดับกลาง เนื่องจากเขาต้องการออกจากป่าแห่งความพรั่นพรึงแล้ว คนผู้หนึ่งสามารถพึ่งพาความแข็งแกร่งของตัวเองเท่านั้น เพื่อที่จะทำลายพื้นที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ช่องทางการ teleport ขั้นพื้นฐานนั้น สามารถขนส่งไปยังเมืองหลักได้ หรืออาจจะเป็นช่องทางของตัวเอง หรือสถานที่แบบสุ่มได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร หากไม่มีช่องทาง teleport ขั้นกลาง หรือขั้นสูง ก็จะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะออกไปยังภูมิภาคอื่น หลังจากดูแลเรื่องต่างๆในหมู่บ้านต้าฉินแล้ว จ้าวฝูก็เดินทางไปยังเมืองแสงศักดิ์สิทธิ์ และรู้สึกประหลาดใจที่เห็นว่า เมืองแสงศักดิ์สิทธิ์นี้ดูเหมือนจะรื่นเริงขึ้น บนท้องถนนมีป้ายดอกไม้มากมาย และทุกคนก็อยู่ในที่สาธารณะด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเขา เฮ้ เกิดอะไรขึ้น เมืองแสงศักดิ์สิทธิ์นี้มีเทศกาลอะไรหรอ จ้าวฝูได้เดินไปที่ร้านอาหารอาทิตย์อัสดงของตนเอง และถามพนักงานว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าวันนี้นั้นเป็นงานเทศกาลของโลกจุติสวรรค์ที่เรียกว่าเทศกาลหมื่นบุปผา เทศกาลจะจัดต่อเนื่องกันเป็นเวลาเจ็ดวัน และในช่วงเจ็ดวันนี้ ดอกไม้ทั้งหมดได้บานสะพรั่งในโลกจุติสวรรค์ และปล่อยสิ่งที่เรียกว่าน้ำตาบุปผา โดยการเก็บน้ำตาบุปผาหนึ่งอัน จะสามารถแลกเปลี่ยนพวกมันสำหรับสิ่งไหนก็ได้ ที่ศิลาหินพิเศษในเมืองหลัก ชาวบ้านได้กล่าวว่านี่เป็นพรจากสวรรค์แต่จ้าวฝูรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการแข่งขันในเกม เขาจึงเดินไปที่จุดศูนย์กลางของเมืองแสงศักดิ์สิทธิ์และเห็นว่ามีศิลาหินอันใหม่อยู่มันเป็นที่ที่มีผู้คนแออัดเป็นอย่างมากและหลังจากที่ได้สังเกตดูจ้าวฝูก็ตกใจอย่างไม่น่าเชื่อ มันมีเกือบทุกประเภทของรางวัลที่เป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ระดับตำนานทักษะระดับ เอส ศิลาสร้างเมืองระดับทองยาระดับยอดหรือไอเทมพิเศษต่างๆมากมาย จ้าวฝูมีความรู้สึกตื่นเต้นอย่างเหลือเชื่อเมื่อได้เห็นสิ่งเหล่านั้นแต่ถึงอย่างนั้นตามเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่ทั้งโลกจะมีส่วนร่วมดังนั้นผู้คนในท้องถิ่นของโลกจุติสวรรค์ก็จะเข้าร่วมด้วยเช่นกันการแข่งขันจะรุนแรงมากและถึงแม้ว่าผลตอบรับที่ได้จะเป็นที่น่าอัศจรรย์แม้ว่าเขาจะได้มาหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง งานเทศกาลหมื่นบุปผาจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการในเวลา สิบสองนาฬิกาของเช้าวันรุ่งขึ้น จ้าวฝูจึงรีบกลับไปที่หมู่บ้านต้าฉินและเริ่มเตรียมการต่างๆฝ่ายอื่นๆทั้งหมดก็ทำสิ่งเดียวกันและเริ่มรอให้เทศกาลนั้นเริ่มต้นขึ้น สิบสองนาฬิกาของอีกวันดวงจันทร์ทรงกลมดวงใหญ่ลอยอยู่บนท้องฟ้าแสงจันทร์ที่บริสุทธิ์ทำให้มันดูสว่างแม้ว่ามันจะเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วก็ตาม ภายใต้แสงจันทร์ที่สวยงามดอกไม้เริ่มงอกขึ้นอย่างช้าๆ หนึ่งหมื่นบุปผาบานพร้อมกันให้ความรู้สึกราวกับฝัน มีเพียงส่วนน้อยของดอกไม้ที่มีลูกกลมๆโปร่งใสอยู่ตรงกลางภายใต้แสงจันทร์พวกมันดูสวยงามเป็นอย่างมากดอกไม้แบบนี้น่าจะเป็นน้ำตาบุปผา จ้าวฝูได้สั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนเก็บดอกไม้เหล่านี้รวมทั้งสี่กลุ่มสำรวจด้วย เนื่องจากหมู่บ้านต้าฉินมีวายร้อยบุปผาทำให้ชาวบ้านรู้ว่าน้ำตาบุปผานั้นอยู่ที่ไหนนอกจากนี้เนื่องจากบริเวณรัศมีสองร้อยกิโลเมตรโดยรอบได้อยู่ภายใต้การควบคุมของจ้าวฝูมันเลยมีการแข่งขันที่น้อยมากและมีคนส่วนน้อยที่กล้าจะสู้กับจ้าวฝูสิ่งนี้จึงเป็นประโยชน์อันใหญ่หลวงให้กับจ้าวฝูและมันก็ทำให้เขามั่นใจว่าไม่มีใครในป่าแห่งความพรั่นพรึงสามารถหาน้ำตาบุปผาได้มากกว่าเขา แต่ถึงอย่างนั้นนี่ไม่ใช่กรณีของฝ่ายระบบ เนื่องจากว่ามีประชากรประมาณ สามแสน คนและทหาร หนึ่งแสน นายในแต่ละเมืองหลักรวมเป็น สี่แสน คนต่อหนึ่งเมืองสำหรับผู้เล่นนั้นจะมีประมาณหนึ่งล้านคนต่อหนึ่งเมืองหลัก เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อจ้าวฝูเดินทางไปยังเมืองแสงศักดิ์สิทธิ์มันไม่ได้มีแค่ผู้เล่นที่หาซื้อน้ำตาบุปผาด้วยราคาที่สูงอย่างมากแต่กลุ่มของระบบก็กำลังหาซื้อน้ำตาบุปผาด้วยเช่นกันในความเป็นจริงแล้วนั้นแม้กระทั่งเมืองหลักของระบบก็เริ่มส่งทหารและผู้คุ้มกันจำนวนมากเข้าสู่ป่าแห่งความพรั่นพรึงเพื่อหาน้ำตาบุปผา ทั้งหมดนี้ที่เกิดขึ้นทำให้กองกำลังของจ้าวฝูดูเหมือนอ่อนแอเป็นอย่างมากจ้าวฝูรู้ว่าเขาไม่สามารถแข่งขันกับฝ่ายของระบบได้หากเขาไม่ได้วางแผนอะไรเลย จ้าวฝูตอนที่ แปดสิบแปด การจัดอันดับตำนาน ในช่วงเวลานี้มีผู้คนกำลังเดินไปรอบๆด้วยความพลุกพล่าน และมีผู้คนตะโกนออกมา เฮ้ย ให้ราคาสูงมาก รับซื้อน้ำตาบุปผา ยี่สิบ เหรียญ รีบเข้ามาติดต่อข้าเร็ว จากนั้นก็มีคนอีกผู้หนึ่งตะโกนออกมา ขายอุปกรณ์สำหรับน้ำตาบุปผา ราคาพิเศษ อย่าพลาดโอกาสนี้ นอกจากนี้นั้นก็ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งตะโกนออกมาด้วย ใครก็ตามที่ขายน้ำตาบุปผาให้กับกลุ่มพยัคฆ์ขาว จะกลายเป็นหนึ่งในพี่น้องของพวกเรา พวกเราจะปกป้องคนผู้นั้น และทำให้พวกเขามั่นใจว่าจะได้กินและดื่มเป็นอย่างดี แม้กระทั่งสาวสวยคนหนึ่งก็ได้ตะโกนออกมา ใครก็ตามที่มอบน้ำตาบุปผาให้ข้าหนึ่งร้อยอัน ข้าจะยอมเป็นแฟนกับคนผู้นั้นหนึ่งวัน และเขาสามารถทำอะไรกับข้าด้วยก็ได้ ในเขตชานเมืองหลักเต็มไปด้วยผู้คน และภาพฉากนี้ก็ดูวุ่นวายซะเหลือเกิน น้ำตาบุปผาในเขตชานเมืองหลักได้ถูกกวาดล้างออกไปโดยผู้เล่นและชาวเมืองในพริบตา และก็ไม่มีเหลืออยู่สักหยดเลย ด้วยผู้คนจำนวนมากกว่าหนึ่งล้านคนที่กำลังทำการค้นหาไปทั่วทุกตารางนิ้ว พวกมันจะมีเหลืออยู่ได้อย่างไร เนื่องจากพื้นที่ใกล้กับตัวเมืองหลักได้ถูกกวาดล้างไปแล้ว ผู้คนจึงเริ่มทยอยออกมาห่างจากตัวเมืองหลักมากขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนว่านี่ก็เป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้กับพวกเขาด้วย พวกเขาไม่เพียงแต่ต้องระวังพวกต่างเผ่าเท่านั้น แต่ยังต้องระวังคนอื่นที่จะขโมยน้ำตาบุปผาของพวกเขาไปด้วย มันไม่อาจสรุปได้ว่าน้ำตาบุปผาเป็นของใคร หลังจากการรวบรวมพวกมันแล้ว เมื่อเผชิญหน้ากับผลกำไรอันมหาศาล คนส่วนใหญ่ย่อมไม่ยอมอดกลั้น ถ้าใครถูกปล้นชิง มันก็จะไม่มีใครเรียกร้องความยุติธรรมให้กับพวกเขาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันที่มีรางวัลสูงเช่นนี้ ในตอนนี้เกือบทุกๆคนรู้จักคุณค่าของน้ำตาบุปผา และไม่มีใครอยากจะขายพวกมันเลย มีบางครั้งเมื่อมีคนประกาศว่าพวกเขาจะขายน้ำตาบุปผา พวกเขาก็จะถูกห้อมล้อมด้วยผู้คนในทันที และการประมูลจะเริ่มต้นขึ้น ซึ่งมันก็มักจะเป็นฝ่ายของระบบที่ได้รับน้ำตาบุปผาไป ในแง่ของความแข็งแกร่งแล้ว ผู้เล่นไม่อาจเทียบเคียงได้เลย จ้าวฝูก็ได้วางแผนไว้ว่าจะใช้เงินซื้อน้ำตาบุปผาด้วย ถึงแม้หมู่บ้านต้าฉินจะอยู่ห่างไกล และสามารถหาน้ำตาบุปผาได้โดยไม่มีการแข่งขันใดๆ ทำให้เขาสามารถเก็บน้ำตาบุปผาได้มากกว่าฝ่ายของระบบทั่วไป แต่เขาก็ยังไม่สามารถเอาชนะฝ่ายการปกครองของระบบได้อยู่ดี คนธรรมดาต้องการใช้น้ำตาบุปผาซื้อในสิ่งที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน อย่างเช่น ดวงใจแห่งเมือง แต่ถึงอย่างนั้นสิ่งที่ฝ่ายการปกครองของระบบต้องการอย่างบ้าคลั่งก็คือ อุปกรณ์ระดับตำนานทั้ง สามสิบเจ็ด ชิ้น แม้แต่อุปกรณ์ระดับตำนานของเมืองหลักก็ยังสามารถรับได้ด้วยมือเพียงข้างเดียว และพวกมันก็ยิ่งดึงดูดใจสำหรับผู้เล่นที่ไม่มีแม้แต่อุปกรณ์ระดับทองเลย ยิ่งไปกว่านั้น สามอันดับแรกของ สามสิบเจ็ด อุปกรณ์ระดับตำนาน ยังเป็นระดับกึ่งมหากาพย์ด้วย บางคนกระทั่งได้สร้างการจัดอันดับตำนานขึ้นจากค่าสถานะของพวกมัน อันดับหนึ่ง อสูรนภา อาวุธประเภทดาบ กึ่งมหากาพย์ อาวุธที่ถูกหลอมสร้างขึ้นจากซากศพของอสูรนภา และมันบรรจุพลังแห่งอสูรนภาไว้ อันดับที่สอง จิตวิญญาณมังกร อาวุธประเภทกระบี่ กึ่งมหากาพย์ อาวุธที่ถูกหลอมสร้างขึ้นจากจิตวิญญาณมังกรศักดิ์สิทธิ์ และมันบรรจุพลังแห่งมังกรศักดิ์สิทธิ์ไว้ อันดับที่สาม เทพอสูร อาวุธประเภทค้อน กึ่งมหากาพย์ อาวุธระดับตำนานธรรมดาที่ได้สัมผัสกับเลือดเทพอสูรจำนวนมาก และมันบรรจุพลังแห่งเทพอสูรไว้ อันดับที่สี่ ตะวันเวิ้งว้าง อาวุธประเภทธนู ตำนาน อาวุธที่ถูกหลอมสร้างขึ้นจากศิลาตะวันแรงกล้า และเปลวเพลิงตะวันแรงกล้า มันบรรจุพลังแห่งดวงตะวันเอาไว้ อันดับที่ห้า ภูผาที่แปด ไอเทมป้องกันประเภทโล่ ตำนาน ไอเทมป้องกันที่หลอมสร้างขึ้นจากดวงใจแห่งภูผาที่แปด และมันบรรจุพลังแห่งภูผาที่แปดเอาไว้ อันดับที่หก ดียิน อาวุธประเภทกระบอง ตำนาน อาวุธที่ถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับดียิน และมันบรรจุพลังแห่งดียินไว้ อันดับที่เจ็ด สวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ ไอเทมป้องกันประเภทชุดเกราะ ตำนาน ชุดเกราะที่สามารถสวมใส่ได้ โดยเทวทูตระดับสูงเท่านั้น และมันบรรจุพลังแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ไว้ อันดับที่แปด เขี้ยวอสนีบาต อาวุธประเภทขวานสั้น ตำนาน อาวุธที่ถูกหลอมสร้างขึ้นจากเขี้ยวของสัตว์อสูรธาตุสายฟ้าจำนวนมาก และมันบรรจุพลังแห่งภัยพิบัติสายฟ้าเอาไว้ อันดับที่เก้า จิตวิญญาณเหมัน อาวุธประเภทดาบ ตำนาน อาวุธที่ก่อตัวขึ้นจากการรวมตัวกันของจิตวิญญาณน้ำแข็งจำนวนหลายพันตัว และมันบรรจุพลังแห่งความเย็นสุดขีดเอาไว้ อันดับที่สิบ จิตวิญญาณพฤกษา อาวุธประเภทไม้เท้า ตำนาน อาวุธที่ถูกหลอมสร้างขึ้นจากพฤกษาจิตวิญญาณเจดีย์ขาว ที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปี และมันบรรจุพลังแห่งนางไม้เอาไว้ ของพวกนี้ที่กล่าวมาข้างต้น คืออุปกรณ์สิบอันดับแรกในการจัดอันดับตำนาน พวกมันเพียงพอแล้วที่จะทำให้ทุกๆคนลุกไหม้ไปด้วยความปรารถนาและความบ้าคลั่ง จ้าวฝูเองก็ต้องการพวกมันเป็นอย่างมาก แต่คนจากทั่วโลกกำลังแข่งขันกันอยู่ จ้าวฝูจึงรู้สึกกดดันเล็กน้อย ดังนั้นเขาจึงเริ่มวางแผนว่าเขาจะทำอะไรต่อไป ทันใดนั้นจ้าวฝูก็มีความคิดบางอย่างและเขาได้กลับไปที่หมู่บ้านต้าฉินตอนนี้ช่องทางการ teleport ได้มีฟังก์ชันหลักอยู่สามประการประการแรกคือเพื่อให้ผู้ใช้เดินทางระหว่างช่องทางการ teleport หนึ่งไปยังอีกช่องทางหนึ่งซึ่งการขนส่งประเภทนี้นั้นมีความแม่นยำเป็นอย่างยิ่ง ประการที่สองคือการส่งผู้ใช้ไปยังสถานที่แบบสุ่มซึ่งมีความเสี่ยงเป็นอย่างมาก ส่วนฟังก์ชันที่สามก็คือการส่งผู้ใช้ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งถ้าผู้ใช้เลือกถูกส่งไปทางทิศตะวันออกคนผู้นั้นก็จะปรากฏตัวขึ้นที่ไหนสักแห่งทางด้านทิศตะวันออกของที่ที่เขาเคยอยู่ จ้าวฝูสั่งให้คนของเขาทั้งหมดดำเนินการเก็บน้ำตาบุปผาต่อไปซึ่งเขาได้พาไปฉานและบัณฑิตคนอื่นๆไปยังช่องทางการ teleport ด้วยพร้อมกันนั้นก็ใช้ฟังก์ชันที่สามเพื่อส่งตัวพวกเขาไปยังทิศเหนือ เนื่องจากช่องทางการ teleport ขั้นพื้นฐานสามารถส่งผู้ใช้ไปได้ไกลสูงสุดแค่ห้าร้อยกิโลเมตรเมื่อเดินทางโดยไม่เลือกจุดหมายปลายทางจ้าวฝูจึงปรากฏตัวขึ้นบริเวณเทือกเขาซึ่งดูเหมือนจะอยู่ห่างออกจากหมู่บ้านต้าฉินมาประมาณห้าร้อยกิโลเมตรพวกเขาได้พบกับสถานที่ลับและบอกให้ไปฉานและบัณฑิตคนอื่นๆรีบตั้งช่องทางการ teleport ขึ้นมาอีกหนึ่งอันณที่บริเวณนี้ ประมาณครึ่งชั่วโมงต่อมาไปฉานและบัณฑิตคนอื่นๆก็ได้ติดตั้งช่องทางการ teleport จนเสร็จสิ้นอย่างรวดเร็ว ต่อจากนั้นจ้าวฝูไปฉานและบัณฑิตคนอื่นๆก็ใช้ฟังก์ชันที่สามไปยังทิศเหนืออีกครั้งส่งให้พวกเขาอยู่ห่างออกไปอีกห้าร้อยกิโลเมตร คราวนี้จ้าวฝูปรากฏตัวขึ้นอยู่ใกล้ๆกับน้ำตกเขาไม่ได้เสียเวลาใดๆไปและพบถ้ำอย่างรวดเร็วจากนั้นจ้าวฝูก็บอกให้ไปฉานและบัณฑิตคนอื่นๆติดตั้งช่องทางการ teleport ขึ้นมาอีกอัน หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วพวกเขาก็เดินทางขึ้นไปทางเหนืออีกครั้ง หลังจากทำเช่นนี้ยี่สิบกว่าครั้งจ้าวฝูและพวกบัณฑิตก็มาถึงป่าแห่งหนึ่งในขณะที่พวกเขาถูกส่งตัวมาที่นี่พวกเขาก็ได้ยินเสียงสัตว์ป่ากำลังกรีดร้องออกมาด้วยความน่าสงสารต่อจากนั้นพวกเขาก็เห็นออกกว่าสามสิบตัวกำลังแบกหมูป่าเดินมาทางพวกเขา เมื่อพวกออกเห็นเหล่าจ้าวฝูพวกมันก็มองหน้ากันก่อนจะโยนหมูป่าลงและหยิบอาวุธของตัวเองขึ้นมาพร้อมกันนั้นก็พุ่งเข้าใส่จ้าวฝูและผู้ใต้บังคับบัญชาของเขา นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพวกต่างเผ่าพวกเขาเป็นเหมือนดั่งน้ำและไฟ อย่างไรก็ตามเมื่อถึงเวลาที่กลุ่มออกมาถึงตรงที่จ้าวฝูและผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาอยู่พวกมันก็เห็นว่าจ้าวฝูไม่ได้แสดงความหวาดกลัวใดๆออกมาเลยแต่จ้าวฝูนั้นกลับส่งเสียงแปลกๆออกมาทำให้พวกเขาหยุดลงในทันทีพวกมันมองหน้ากันด้วยความตกใจ เอ๊ะมนุษย์ผู้นี้พูดภาษาออกได้ด้วยเหรอเนี่ย สิ่งที่จ้าวฝูเพิ่งพูดไปนั้นก็คือเดี๋ยวก่อนเหล่านักรบออกข้าจะพูดคุยกับพวกเจ้า แม้ว่าจ้าวฝูจะพูดกับพวกมันด้วยภาษาออกแต่พวกเขาก็ยังปิดล้อมทางหนีของจ้าวฝูเอาไว้ในเวลานั้นผู้นำของออกก็กล่าวว่า มนุษย์รีบคายสิ่งที่เจ้าอยากจะพูดออกมาเดี๋ยวนี้